สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวท้องถิ่นค่ะวันนี้พบกันในวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะพบกันในช่วงเวลาดีๆแบบนี้ทุกวันอาทิตย์ค่ะเราจะได้นำเสนอข่าวสารที่น่าสนใจในรอบสัปดาห์ให้กับคุณผู้ชมได้กลับมาติดตามกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในรอบสัปดาห์นี้ค่ะมีข่าวสารที่น่าสนใจหลายประเด็นนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการจับกุมผู้ต้องหาลักลอบขนไม้แปรรูปจำนวนมากค่ะพร้อมของกลางหลายรายการนะคะที่อำเภอเชียงดาวของเรานี่เองค่ะรวมถึงการเปิดตัวที่พักอาศัยที่มีความหรูหราบนทำเลทองกลางเมืองเชียงใหม่นั่นเองนะคะเดอะนิมนาคอนโดนั่นเองค่ะซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้สำหรับผู้ที่กำลังมองหาที่พักอาศัยที่มี รูปแบบ หรูหรานะคะรวมถึงสะดวกสบายด้วยนะคะและที่สำคัญค่ะในสัปดาห์ที่ผ่านมามีการเปิดงานที่ยิ่งใหญ่ของจังหวัดเชียงใหม่หลายงานเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นงานผ้าฝ้ายนะคะอุตสาหกรรมเกี่ยวกับผ้าฝ้ายค่ะก็มีการจัดงานต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ หก เมษายนนี้นะคะที่ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่หนึ่งจังหวัดเชียงใหม่นั่นเองค่ะรวมถึงอีกหนึ่งงานนะคะที่หลายท่านรอคอยซึ่งหนึ่งปีก็จัดขึ้นเพียงหนึ่งครั้งเท่านั้นนะคะนั่นก็คืองาน Northern Auto Show สองพันสิบห้า นั่นเองค่ะเป็นงานที่นำนวัตกรรมเกี่ยวกับยานยนต์นะคะมาให้กับผู้ที่สนใจได้เลือกซื้อกันภายในงานค่ะพร้อมกับข้อเสนอสุดพิเศษมากมายเลยนะคะซึ่งงานนี้ก็จัดไปจนถึงวันที่ ห้า เมษายนขออภัยค่ะ ห้า เมษายนนี้นะคะที่เชียงใหม่ฮอลล์ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าเชียงใหม่แอร์พอร์ตนั่นเองค่ะส่วนรายละเอียดของข่าวทั้งหมดนี้ติดตามได้จากสรุปข่าวประจำสัปดาห์ค่ะ ที่ศูนย์ประชุมนานาชาติโรงแรม ดี เอ็ม เพลส บรรยากาศของการประมูลป้ายทะเบียนเลขสวยเป็นไปอย่างคึกคักหลังจากที่ขนส่งจังหวัดเชียงใหม่จัดขึ้นเป็นวันที่สองค่ะซึ่งจัดขึ้นตั้งแต่วันเสาร์ที่ สิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมาถึงวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง มีนาคมในการประมูลครั้งนี้ร้านทองอินทรีทองตลาดโอจินเฮงโดยคุณฉัตรพรสุนทรไพบูลย์ผู้ถือป้ายหมายเลขตองเก้าตองแปดและตองเจ็ดนะคะจำนวนทั้งหมด สิบสี่ ป้ายค่ะก็รวมแล้วเป็นเงินสดทั้งสิ้น ห้าล้านสี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะรวมยอดเงินในการประมูลหมายเลขทะเบียนรถสวยหมวดอักษรขอไข่ทอทง สำนักงานขนส่งจังหวัดเชียงใหม่ครั้งที่ สิบห้า เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง มีนาคมที่ผ่านมาค่ะรวมทั้งสิ้นเป็นเงิน ยี่สิบเอ็ดล้านสามแสนหนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ
แล้วก็ยังมีในเรื่องของเราได้ร่วมกับทาง มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับซึ่ง ได้ มีการตกลงกันว่าเราจะมีการจัด โครงการมช.ร่วมใจ เสริมเสริมสร้างวินัยเสริมสร้างความปลอดภัยใส่ใจวินัยจราจรนะครับนั่นก็คือเราจะมีการไปบริการ ทำใบขับขี่รถจักรยานยนต์ให้นักศึกษากับบุคลากรของมหาวิทยาลัยในช่วงของวันหยุดราชการเสาร์อาทิตย์นะครับโดยจะเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนี้นะครับจนถึงวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนะอันนี้เป็นโครงการที่เราจะนำร่องที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่
นายชนะแพ่งพิบูลรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ดรเจ้าดวงเดือนณเชียงใหม่ และผู้บริหาร ได้แก่คุณสมนึกชัยกุล คุณพูนพันธ์ชัยกุล และคุณแจสซี่หยาง ร่วมกันเป็นประธานเปิดงาน The Nimman Grand Opening เปิดให้บริการแก่ลูกค้าด้านที่อยู่อาศัย ทำเลทองกลางเมืองเชียงใหม่ ตั้งอยู่นิมมานเหมินซอย หก โดยคุณพูนพันธ์ชัยกุลกับผู้บริหารระดับสูงของเมืองไทยโดยงานนี้มีดรเจ้าดวงเดือนณเชียงใหม่ คุณหญิงโรสบริบาลบุรีพันธ์ คุณโรมมี่เทียนประสิทธิ์ หม่อมเจ้าภาคินัยณเชียงใหม่ และคุณรัชยาลังกาทรง รองประธานกรรมการบริษัทลีเนียหรือ LC Cable ทีวี เชียงใหม่ ร่วมแสดงความยินดี นอกจากนี้ยังมีแขกผู้มีเกียรติมากมายเดินทางมาร่วมเป็นเกียรติอย่างคับคั่งค่ะ บรรยากาศการจัดงานหรูหราตระการตานะคะ พร้อมด้วยการโชว์สุดพิเศษจาก Big Organizer ชื่อดังค่ะ อย่างคุณโจโจองค์การชัยองค์การที่ได้นำการแสดงที่สวยงามสุดอลังการมาร่วมในพิธีเปิดงานนี้ด้วยค่ะ
ซึ่งสิ่งต่างๆที่ดิฉัน คัดสรรออกมาเนี่ย เราก็มีคอนเซปต์ว่าโครงการเดอะนิมาน่าเนี่ยนะคะยังไงแล้วเนี่ยดิฉันก็ยัง คงความเรียบโก้ นะคะอยู่สบาย แล้วก็เน้นถึงประโยชน์ใช้สอยของโครงการ ปัจจุบันนี้โครงการเดอะนิมาน่าเชียงใหม่นะคะก็ สร้างใกล้จะแล้วเสร็จสิ่งที่ดิฉันภาคภูมิใจมากก็คือว่า โครงการของเราเนี่ยเราเน้นคุณภาพจริงๆแล้วก็มีเสียงตอบรับ ไปในทางที่ดีมากตลอดจนยอดขายของเราเนี่ยก็เรียกว่าขายเกือบปิดโครงการแล้ว
ที่ห้องประชุมสถานีตำรวจภูธรเมืองเชียงใหม่ นายธนาดลชมเชย อายุ ยี่สิบห้า ปี เดินทางเข้ามอบตัวต่อพันตำรวจเอกกิติสารแก้วประดับ และพันตำรวจเอกยุทธชัยพัวประเสริฐ รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ กรณีได้ใช้อาวุธมีดแทงนายกิติชัยบุญมาลาเสียชีวิต ตามหมายจับของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ที่เกิดเหตุเป็นร้านอาหารในพื้นที่ตำบลป่าแดดค่ะเหตุเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมเวลาประมาณตีหนึ่งกว่าๆผู้ต้องหาได้ให้การปฏิเสธว่าเป็นผู้ใช้อาวุธมีดปอกผลไม้แทงผู้ตายแต่ให้การว่าเป็นการป้องกันตัวเนื่องจากถูกผู้ตายทำร้ายก่อนซึ่งผู้ตายได้มีพฤติกรรมชอบมายุ่งเกี่ยวกับแฟนของตนจึงเกิดบันดาลโทสะไปต่อว่าก่อนที่จะถูกผู้ตายชกหน้าและเตะต่อยจนตนเองล้มลงไปค่ะตนเองเห็นว่าสู้ไม่ได้นะคะจึงวิ่งเข้าไปในห้องครัวคว้ามีดทำครัวออกมาจ้วงแทงจนผู้ตายล้มลงจมกองเลือดค่ะหลังจากทราบว่าตนเองมีหมายจับฆ่าผู้อื่นเสียชีวิตนะคะในเวลาต่อมาจึงได้เข้ามาให้ปากคำและมอบตัวต่อพนักงานสืบสวนสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองเชียงใหม่ค่ะ
ตีกันแล้วเนี่ยครับ คิ้วหัวเนี่ยครับแตกหมดแล้วครับ
อ๋อ
หัวนี่
แล้วรู้จักกับผู้ตายมาก่อนก่อน
ไม่รู้จักครับ ไม่เคยรู้จักกันเลยครับ คือแบบ
ที่หอประวัติศาสตร์เมืองเชียงใหม่หลังอนุสาวรีย์สามกษัตริย์นายพุทธิพงศ์สิริมาศปลัดจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานในการแถลงข่าวสื่อมวลชนประจำสัปดาห์ซึ่งมีวาระที่น่าสนใจคือการจัดกิจกรรมเชียงใหม่เมืองวิถีอินทรีย์แถลงโดยนายเกียรติศักดิ์ฉัตรดีประธานภาคีเครือข่ายกิจกรรมเชียงใหม่เมืองวิถีอินทรีย์เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่เปิดพื้นที่และเปิดโอกาสให้ผู้บริโภคในจังหวัดเชียงใหม่รวมถึงนักท่องเที่ยวได้บริโภคผลิตภัณฑ์จากเกษตรอินทรีย์ที่มีการผลิตโดยไม่ใช้สารเคมีในปัจจุบันเราจะเห็นได้ว่าประชาชนทุกเพศทุกวัยหันมาใส่ใจเรื่องของสุขภาพและการเลือกรับประทานอาหารมากยิ่งขึ้นดังนั้นผลิตภัณฑ์เกษตรอินทรีย์ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับคนยุคใหม่ที่ใส่ใจสุขภาพโดยการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ถือว่าเป็นการจัดกิจกรรมครั้งแรกของภาคีเครือข่ายภายใต้แนวคิดผู้ผลิตม่วนอกผู้บริโภคม่วนใจครั้งที่หนึ่งเป็นการประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับเกษตรอินทรีย์ให้ประชาชนได้รับทราบนอกจากนี้การทำเกษตรอินทรีย์ยังเป็นการนำเอาวัสดุทางการเกษตรที่เหลือใช้มาทำประโยชน์เป็นการรณรงค์ลดการเผาเศษวัสดุทางการเกษตรและลดปัญหาหมอกควันอีกทางหนึ่งค่ะซึ่งกิจกรรมจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเก้า มีนาคมนี้ ซึ่งในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนั้นจัดขึ้นที่ตลาดฟาร์เมอร์มาร์เก็ตหลังอนุสาวรีย์สามกษัตริย์ค่ะ ส่วนในวันที่ ส่วนในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนานั้นจะเป็นการเยี่ยมชมการทำเกษตรอินทรีย์ ซึ่งจะมีพิธีเปิดกิจกรรมขึ้นในวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคมเวลา เก้านาฬิกาสามสิบ นาทีค่ะ ที่ขวงเกษตรอินทรีย์ถนนคันคลองชลประทานตรงข้ามเทศบาลตำบลสุเทพนะคะ กิจกรรมตลอดการจัดงานประกอบด้วยการจัดฐานการเรียนรู้ การสาธิตการทำอาหารจากผลิตภัณฑ์เกษตรอินทรีย์ การประกวดสุดยอดการทำลาบหมูอินทรีย์ การจัดนิทรรศการ ระบบเกษตรพันธสัญญาที่เป็นธรรม และที่สำคัญคือการจำหน่ายผลิตภัณฑ์เกษตรอินทรีย์ให้กับผู้ที่ร่วมงานในราคาย่อมเยาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผักไข่ไก่ล้านลานะคะ หมูอินทรีย์และอีกมากมายค่ะ
ของสวนป้าเลย
ยี่สิบ กว่าปีนะฮะ โดยทำสิ่งที่สำคัญคือต้องทำถ้ารูปแบบการผลิตทางการเกษตรก็ต้องเป็น
ที่โรงแรมพรพิงทาวเวอร์เชียงใหม่ มีการจัดการประชุมเพื่อสร้างความเข้าใจกฎหมายบุหรี่สุรา และควบคุมโรคอื่นๆ ในผู้ประกอบการเกสต์เฮาส์โรงแรม ร้านค้า ผู้ประกอบการการท่องเที่ยวขนส่ง โดยมีว่าที่ร้อยตรีทวีศักดิ์จินจิรนันท์นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ ให้ข้อมูลเกี่ยวกับกฎหมายที่เกี่ยวข้อง และเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับยาสูบ บารากู บุหรี่ไฟฟ้า ให้กับผู้ประกอบการร้านค้า ได้เข้าใจถึงกฎหมายอย่างแท้จริง รวมถึงสุรายาดองที่มีการผลิตและจำหน่ายในเชิงอุตสาหกรรม โดยผู้ผลิตและผู้จำหน่ายบางรายนำสุราเถื่อนมาผสม หรือบางรายมีการผสมสารคลอโรฟอร์มในสุรา เพื่อเพิ่มรสชาติและให้มีความรู้สึกเย็น ซึ่งส่งผลอันตรายต่อสุขภาพของผู้บริโภค ถึงขั้นพิการและเสียชีวิตได้การผลิตหรือจำหน่ายสุราเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย เนื่องจากกรมสรรพสามิตไม่ได้อนุญาตให้มีการผลิตสุราดังกล่าว หากกรณีมีผู้ผลิตสุรามีโทษจำคุกไม่เกิน หก เดือน หรือปรับไม่เกิน ห้าพัน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ หากกรณีจำหน่ายสุรามีโทษปรับไม่เกิน ห้าพัน บาท ซึ่งในการประชุมในครั้งนี้มีจุดประสงค์เพื่อสร้างความเข้าใจในข้อกฎหมาย ตามพระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด พระราชบัญญัติควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า และพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ไม่สูบบุหรี่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ด้วยค่ะ
ก็เรียงกันไว้ตรงนี้เลยนะครับเนาะ เอ่อตามนี้มันไม่ทำอะไรตั้งแต่คุยเฉยๆยกยกมือหน่อยสิครับ
ตามที่กรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกมาประกาศเตือนให้ประชาชนระวังพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และพายุลูกเห็บ ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนี้ ซึ่งทางจังหวัดเชียงใหม่ ถือว่าได้รับความเสียหายจากพายุดังกล่าว ทำให้มีบ้านเรือนประชาชนเสียหายจากลมกระโชกแรง และพายุลูกเห็บจำนวนมากนอกจากนี้ในส่วนของพยากรณ์อากาศวันนี้ ความกดอากาศสูงจากประเทศจีน ปกคลุมประเทศไทยตอนบน และทะเลจีนใต้ประกอบกับลมตะวันตกจากประเทศพม่า เคลื่อนเข้ามาปกคลุมภาคเหนือ ทำให้ในช่วงวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด มีนาคมนี้ บริเวณภาคเหนือและภาคกลาง จะมีพายุฤดูร้อน พายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง เฉลี่ยร้อยละ สามสิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ และอาจจะมีลูกเห็บตกบางพื้นที่ซึ่งพื้นที่ที่คาดว่าจะมีฝนตกได้แก่ จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง กำแพงเพชร ตาก เลย ชัยภูมิ นครราชสีมา กาญจนบุรี อุทัยธานี นครสวรรค์ ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคเหนืออุณหภูมิจะสูงขึ้นเฉลี่ย ยี่สิ สิบถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะในขณะเดียวกันในช่วงที่ฝนตกหนักก็มักจะมีในเรื่องของอุบัติเหตุเกิดขึ้นหลายพื้นที่นะคะเมื่อวานนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอุบัติเหตุที่น่าสะเทือนใจมากค่ะเหตุเกิดเมื่อเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกานะคะเกิดอุบัติเหตุรถไฟชนประสานงานกับรถกระบะบริเวณทางตัดรถไฟหลังโรงพยาบาลสารพีค่ะเนื่องจากช่วงเวลาเกิดเหตุเกิดพายุฝนตกหนักในพื้นที่อำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่ทำให้สภาพทัศนวิสัยในการมองเห็นต่ำรถยนต์กระบะยี่ห้อโตโยต้าหมายเลขทะเบียนผอพึ่งยอยักษ์เจ็ดสี่ศูนย์สี่เชียงใหม่วิ่งพาผู้โดยสารทั้งหมดเจ็ดคนนะคะจะข้ามทางตัดรถไฟจากทิศตะวันตกไปฝั่งทิศตะวันออกโดยคาดว่าน่าจะมองไม่เห็นขบวนรถไฟที่กำลังมุ่งหน้ามาค่ะจึงทำให้รถไฟพุ่งชนรถยนต์คันดังกล่าวนะคะหลังเกิดเหตุพบว่าผู้โดยสารที่มากับรถยนต์คันนี้เสียชีวิตทั้งหมดค่ะส่วนคนขับบาดเจ็บสาหัสนะคะเบื้องต้นเจ้าหน้าที่นำตัวส่งโรงพยาบาลสารพีและส่งต่อมายังโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ค่ะ ผู้เสียชีวิตทั้งหมดประกอบด้วยนายทุนลุงอ่องอายุสามสิบปีนายเจเรลุงทมอายุยี่สิบเก้าปีนายลองลุงลุ้นชาวตำบลแม่ข่าอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่และนายบุญจองตะชาวตำบลเปียงหลวงอำเภอเวียงแหงค่ะและชายไม่ทราบชื่ออายุประมาณยี่สิบห้าปีหนึ่งรายนะคะหญิงไม่ทราบชื่ออายุประมาณสี่สิบปีหนึ่งรายและอีกหนึ่งรายคือหญิงไม่ทราบชื่อเหมือนกันนะคะซึ่งรายนี้ศีรษะขาดแล้วก็ขาขาดค่ะรวมผู้เสียชีวิตทั้งสิ้นจากเหตุการณ์นี้นะคะเจ็ดรายค่ะ ที่กองบินสี่หนึ่งหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยนายสุริยะประสาทบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เข้าร่วมการประชุมแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันในพื้นที่เก้าจังหวัดภาคเหนือโดยมีการประชุมวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ร่วมกับผู้ว่าราชการจังหวัดอีกแปดจังหวัดภาคเหนือ เพื่อนำเสนอการปฏิบัติการแก้ไขปัญหาหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลให้สัมภาษณ์ถึงสถานการณ์ดังกล่าวว่ายังคงต้องมีการรณรงค์เพื่อสร้างจิตสำนึกให้กับประชาชนในการเป็นเจ้าของบ้านโดยขอความร่วมมือจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันและผู้ใหญ่บ้านช่วยสร้างระเบียบในการหาของป่าผักหวานเห็ดเผาะให้มีการกำหนดพื้นที่ให้ชัดเจนว่าเป็นพื้นที่ของชุมชนพื้นที่การเกษตรและพื้นที่ที่อยู่อาศัยจะให้มีการเผาได้ที่ไหนบ้างในกรอบระยะเวลาที่เหมาะสมทั้งนี้หม่อมหลวงปนัดดาแสดงความเป็นห่วงนะคะว่าจะมีการเผาอีกระลอกที่สองค่ะโดยส่วนใหญ่แล้วการที่จะหยุดเผาได้สำเร็จบริบูรณ์นั้นจะอยู่ในช่วงของเดือนเมษายนค่ะซึ่งขณะนี้ได้ขอกำลังของกองทัพทหารตำรวจพลเรือนแม้กระทั่งกองทัพอากาศประเทศสิงคโปร์เข้ามาช่วยเหลือโดยเรื่องทั้งหมดนี้จะสรุปรวบรวมเป็นกลยุทธ์ขั้นตอนการปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรมเพื่อเสนอคณะรัฐมนตรีในการประชุมครม.สัญจรที่สวนสนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ต่อไปค่ะที่ห้องประชุมอาคารรวมวิจัยและบัณฑิตศึกษาสถาบันวิจัยสังคมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ นายชนะแพ่งพิบูลรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานในการประชุมเรื่องเข้าใจนักท่องเที่ยวจีนเพื่อการท่องเที่ยวที่ยั่งยืนภายใต้แผนงานวิจัยการพัฒนาและส่งเสริมการท่องเที่ยวตลาดนักท่องเที่ยวจีนซึ่งการจัดการประชุมในครั้งนี้เพื่อนำไปสู่การพัฒนาประเทศด้านการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับนักท่องเที่ยวจีนให้ดียิ่งขึ้นและเรียนรู้พฤติกรรมในรูปแบบของการท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวจีนรวมทั้งการนำเสนอรายงานความก้าวหน้าของแผนงานวิจัยเรื่องการพัฒนาและส่งเสริมการท่องเที่ยวตลาดนักท่องเที่ยวจีนเพื่อหาแนวทางการจัดการท่องเที่ยวและรองรับนักท่องเที่ยวจีนเนื่องจากนักท่องเที่ยวจีนเป็นกลุ่มตลาดที่ใหญ่และมีพฤติกรรมความต้องการแตกต่างจากนักท่องเที่ยวกลุ่มอื่นซึ่งกระแสนักท่องเที่ยวจีนที่มีจำนวนมากมาจากการกระตุ้นของภาพยนตร์เรื่อง Lost in Thailand และสื่อต่างๆที่มีอิทธิพลต่อการประชาสัมพันธ์ด้านการท่องเที่ยวเป็นอย่างมากโดยการประชุมในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อศึกษาพฤติกรรมการท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวชาวจีนและผลกระทบต่ออุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของไทยและคนท้องถิ่นศึกษารูปแบบและวิธีการเดินทางรวมถึงการเสนอแนวทางการพัฒนาสื่อเพื่อการประชาสัมพันธ์และการส่งเสริมการท่องเที่ยวในเชิงสร้างสรรค์รวมถึงการเสนอแนะแนวทางการส่งเสริมการตลาดท่องเที่ยวของกลุ่มนักท่องเที่ยวจีนด้วยค่ะ ที่อุทยานหลวงราชพฤกษ์นายอภัยชนวัชรศิลป์รองกรรมการผู้จัดการอาวุโสด้านประสานกิจการสัมพันธ์แถลงข่าวประชาสัมพันธ์บริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัดร่วมจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นายอภัยชนวัชรศิลป์กล่าวว่าทางบริษัทได้เข้าร่วมจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติร่วมกับอุทยานหลวงราชพฤกษ์เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในโอกาสฉลองพระชนมายุห้ารอบ หกสิบ พรรษาในวันที่ สอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยภายในอาคารจัดแสดงนิทรรศการตามพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีซึ่งดำเนินจากการมูลนิธิพัฒนาชีวิตชนบทสนับสนุนโดยเจริญโภคภัณฑ์และเหล่าพนักงานโดยมูลนิธิพัฒนาชีวิตชนบทได้ทำโครงการเกี่ยวกับการพัฒนาชุมชนพัฒนาชีวิตให้เป็นคนดีในสังคมรวมไปถึงโครงการเลี้ยงไก่ไข่เพื่ออาหารกลางวันนักเรียนเป็นโครงการที่น้อมนำแนวพระราชดำริโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันนักเรียนที่เน้นแก้ปัญหาทุพโภชนาการเด็กในพื้นที่ห่างไกลและให้ความรู้ด้านการเกษตรแก่เด็กครอบครัวและชุมชน ซึ่งปัจจุบันมีโรงเรียนเข้าร่วมโครงการกว่า สี่ร้อยหกสิบหก แห่ง นักเรียนได้รับประโยชน์กว่า หนึ่งหมื่นสองพัน คน ชุมชนกว่า หกร้อย แห่ง รวมถึงโครงการนักเรียนทุนในพระราชานุเคราะห์และสนับสนุนทุนการศึกษาศิษย์เก่าโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน ซึ่งปัจจุบันดำเนินการมาแล้ว สิบสอง รุ่น รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบสี่ คน กำลังศึกษาอยู่ หกสิบสาม คน กลับภูมิลำเนา สี่สิบห้า คน จบการศึกษาระดับอนุปริญญา ปริญญาตรี และทำงานในสถานประกอบการจำนวน หก ราย โดยเจตนาของโครงการนี้เพื่อสนับสนุนทางการศึกษาและเพื่อให้เป็นพลเมืองที่ดีรวมถึงโครงการส่งเสริมอาชีพปลูกชาอูหลงโดยจะทำแปลงสาธิตเพื่อถ่ายทอดวิธีการปลูกและแปรรูปชาพันธุ์อูหลงก่อนจะขยายผลสู่การส่งเสริมอาชีพตามความเหมาะสมกับศักยภาพของราษฎรและพื้นที่บนที่สูงโดยเริ่มดำเนินการในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ในพื้นที่ สิบ ไร่มีเกษตรกรเข้าร่วมโครงการจำนวน สี่สิบห้า คน สามารถผลิตชาได้ สองพันห้าร้อย กิโลกรัมต่อปี นอกจากนี้ยังมีการจัดแสดงนิทรรศการโครงการเกษตรกรรมทันสมัย ข้าว ปลา ปลาม ซึ่งทั้งหมดนี้ทางบริษัทยังได้ปรับภูมิทัศน์บริเวณรอบศาลาเครือเจริญโภคภัณฑ์ให้มีความสวยงาม เพื่อรองรับประชาชนที่จะเข้าชม และได้ความรู้ทางการเกษตร เพื่อเป็นประโยชน์ต่อการเรียนรู้โดยกิจกรรมนี้นะคะคุณผู้ชมสามารถเข้าชมได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายนเป็นต้นไปค่ะ
อุทยานหลวงราชพฤกษ์ได้ปรับเปลี่ยน เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองพระองค์ท่าน นะฮะพร้อมกับมีกล้วยไม้สวยๆมาให้ท่านผู้ชม ได้ติดตาม
นายสุริยะประสาทบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานในการแถลงข่าวและเปิดงาน Thailand MICE Mart ครั้งที่สองที่ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติ เจ็ด รอบพระชนมพรรษาจังหวัดเชียงใหม่ ตามที่รัฐบาลมีนโยบายให้มีการจัดประชุมสัมมนาในประเทศเพิ่มมากขึ้นเพื่อผลักดันให้ประเทศไทยเป็นจุดหมายปลายทางในการจัดการประชุมและแสดงสินค้านานาชาติในระดับสากลภายใต้การควบคุมการจัดงานของสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการองค์การมหาชนหรือ ที เซป ซึ่งในพิธีเปิดงานมีผู้ประกอบการทั้งโรงแรมบริษัทนำเที่ยวหน่วยงานรับจัดการประชุมเข้าร่วมจำนวนมากหลังจากนั้นได้มีพิธีลงนาม เอ็ม โอ ยู พัฒนาฐานข้อมูลหวังเป็นศูนย์กลางบริการข้อมูลของอุตสาหกรรมไมซ์ระดับภาคเหนือ ระหว่างสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการองค์การมหาชนและสำนักงานพัฒนาพิงคนครองค์การมหาชนโดยนายนพรัตน์เมธาวีกุลชัยผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการจัดการประชุมและนิทรรศการองค์การมหาชนคณะผู้บริหารและดรสราวุธศรีสกุลผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาพิงคนครองค์การมหาชนนายสุริยะประสาทบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ในฐานะเจ้าบ้านกล่าวว่าในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จังหวัดเชียงใหม่ได้รับการจัดสรรงบประมาณโครงการเชียงใหม่ไมซ์ซิตี้ภายใต้แผนพัฒนาจังหวัดจำนวน ห้าล้านสองแสนห้าหมื่นสามพันสองร้อย บาทเพื่อผลักดันให้เชียงใหม่เป็นไมซ์ซิตี้อย่างแท้จริงซึ่งจังหวัดเชียงใหม่ถือเป็นเมืองไมซ์ซิตี้ที่มีความพร้อมอย่างมากจะเห็นได้จากปีที่ผ่านมา ทีเซปได้จัดทำยุทธศาสตร์เพื่อส่งเสริมอุตสาหกรรมไมซ์ไทย ควบคู่ไปกับการพัฒนาไมซ์ซิตี้ให้มีความเข้มแข็ง ซึ่งทีเซปได้ให้ความร่วมมือและสนับสนุนการจัดงานไมซ์ที่จังหวัดเชียงใหม่ อาทิ โครงการ Thailand ไมซ์ Mart ครั้งที่หนึ่ง งานเทศกาลงานออกแบบเชียงใหม่ Design Week สองพันสิบสี่ เป็นต้น ด้านภาพรวมอุตสาหกรรมไมซ์เชียงใหม่ ในไตรมาสแรกของปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีจำนวนนักเดินทางกลุ่มไมซ์จำนวน สามแสนสี่หมื่นสามร้อยสี่สิบสี่ คน สร้างรายได้กว่า หนึ่งพันสามร้อยสามสิบเจ็ด ล้านบาท ซึ่งในปีนี้ตั้งเป้าการเติบโตทั้งจำนวนคนและรายได้ร้อยละ ห้า คิดเป็นนักเดินทางกลุ่มไมซ์จำนวน สิบห้าจุดยี่สาม ล้านคน และรายได้ประมาณ สามหมื่นสามพันหกสิบเก้า ล้านบาทค่ะ ที่ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่หนึ่ง ถนนทุ่งโฮเต็น นางสาวนิสากรจึงเจริญธรรม รองอธิบดีกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม เป็นประธานเปิดงานทอเส้นฝ้ายสานสายใยใส่สีธรรมชาติ ครั้งที่ สิบเจ็ด โดยมีนายนาวินสินทุสะอาด รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ และคณะผู้จัดงานให้การต้อนรับ จัดขึ้นโดยสมาคมส่งเสริมผู้ประกอบการธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อมเชียงใหม่ลำพูน จังหวัดเชียงใหม่ถือเป็นจังหวัดที่มีความโดดเด่นและมีเอกลักษณ์ในหลายๆด้าน ทั้งด้านการท่องเที่ยว วัฒนธรรม ผลิตภัณฑ์โอท็อป ซึ่งการจัดงานในครั้งนี้ถือเป็นการนำเอาวัฒนธรรมล้านนา มาประยุกต์ใช้กับสินค้า เพื่อเพิ่มมูลค่าให้สินค้า รวมถึงความโดดเด่นของผ้าฝ้ายในงานนี้ คือผ้าฝ้ายที่ย้อมสีธรรมชาติ ทำให้มีความสวยงามและลงตัวการจัดงานในครั้งนี้เพื่อเป็นการต้อนรับเทศกาลสงกรานต์ที่กำลังจะมาถึง ส่งเสริมให้ผู้ประกอบการผ้าฝ้ายได้นำเสนอผลิตภัณฑ์ของตนเอง โดยในงานมีผู้ประกอบการผ้าฝ้ายอัญมณี สินค้าโอท็อปมาจำหน่ายกว่า สามร้อย คูหาค่ะ นางปาริสาสมศักดิ์กรรมการสมาคมส่งเสริมผู้ประกอบการวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมไทย จังหวัดเชียงใหม่เปิดเผยว่าการจัดงานในครั้งนี้นอกจากจะเป็นการส่งเสริมอุตสาหกรรมผ้าฝ้ายแล้ว ยังเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ การจับจ่ายซื้อของก่อนเทศกาลสงกรานต์ เป็นการประยุกต์ผ้าฝ้ายกับเอกลักษณ์วัฒนธรรมล้านนาเข้ากันได้อย่างสวยงาม ในราคาที่ย่อมเยา คาดว่าการจัดงานในครั้งนี้จะมีรายได้ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ล้านบาท ซึ่งการจัดงานในปีที่ผ่านมาสามารถเพิ่มรายได้ และขยายช่องทางการตลาด ให้แก่ผู้ผลิตผ้าฝ้าย ผ้าไหม และผ้าทอมือได้เป็นอย่างดี ทางสมาคมจึงได้ร่วมกันจัดงานครั้งนี้ขึ้น เพื่อเพิ่มขีดความสามารถการแข่งขันในเรื่องคุณภาพ และรูปแบบผลิตภัณฑ์ผ้าฝ้าย ผ้าไหม และผ้าทอมือ ให้ตรงต่อความต้องการของตลาด เพื่อก้าวเข้าสู่การเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนต่อไปค่ะ ที่สถานีตำรวจภูธรอำเภอเชียงดาว พลตำรวจตรีพงศักดิ์เชื้อสมบูรณ์ รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้า พลตำรวจเอกศักดิ์ศรียะปาละ ผู้กำกับการตำรวจภูธรอำเภอเชียงดาว พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจ เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอเชียงดาว ทหารชุดเฉพาะกิจ ตำรวจตระเวนชายแดนกองร้อยที่ สามสามห้า เจ้าหน้าที่ป่าไม้หน่วยป้องกันรักษาป่า ร่วมกันแถลงข่าวการจับกุมขบวนการลักลอบขนไม้แปรรูปโดยมีผู้ต้องหาสองรายคือนายณัชยนต์ศรีวิชัยอายุ สี่สิบสี่ ปีและนายโย่งอายุ สามสิบหก ปีสัญชาติพม่าพร้อมด้วยของกลางรถยนต์หกล้อยี่ห้ออีซูซุสีน้ำเงินทะเบียนหมายเลข แปดสอง สี่ศูนย์ห้าห้า เชียงใหม่จำนวนหนึ่งคันไม้แปรรูปจำนวน เจ็ดสิบห้า แผ่นยาบ้าจำนวน สิบเจ็ด เม็ดอาวุธปืนยาวขนาด ยี่สิบสอง มม ไม่มีหมายเลขทะเบียนพร้อมซองบรรจุกระสุนจำนวนหนึ่งกระบอกอาวุธปืนแก๊ปยาวไม่มีหมายเลขทะเบียนจำนวนหนึ่งกระบอกกระสุนปืนลูกซองจำนวนเก้านัดรถจักรยานยนต์ยี่ห้อ Honda Dream สีดำไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนจำนวนหนึ่งคันไม้ประดู่แปรรูปจำนวน สิบเจ็ด แผ่นเลื่อยโซ่ยนต์ไฟฟ้าพร้อมอุปกรณ์จำนวนหนึ่งเครื่องไม้สักแปรรูปจำนวน สี่สิบสาม แผ่นแท่นเลื่อยวงเดือนจำนวนหนึ่งชุดและเครื่องปั่นไฟฟ้าจำนวนหนึ่งเครื่องค่ะสอบสวนทราบว่าพฤติกรรมของผู้ต้องหาได้รับจ้างลำเลียงของกลางผ่านด่านโดยใช้ผ้าใบปิดปกคลุมนะคะหลังกระบะรถ
ได้ได้ไหม ได้ก็ร่วมกันตัดไม้ด้วยเนาะในป่าเนาะ
และใช้ไม้เรือนเก่าเพื่ออำพรางไว้ข้างบน
ไป ตัดด้วย
ภายหลังได้ตรวจค้นอย่างละเอียดพบไม้ประดู่ที่ตัดใหม่เป็นแผ่นดังกล่าวซุกซ่อนอยู่จึงได้ขยายผลผู้ต้องหาได้ซัดทอดว่ามีนายทุนคือนายประดิษฐ์อยู่เบื้องหลังจึงได้เตรียมออกหมายเรียกให้มามอบตัวค่ะ
ไม่ได้ตัด
เกี่ยวกับพรบป่าไม้ทรัพยากรธรรมชาตินะครับ
และนำผู้ต้องหาทั้งสองดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
เราได้มีการตั้งศูนย์นะครับคือศูนย์ปฏิบัติการ อยู่ที่ภาคห้านะครับก็มีการบูรณาการร่วมกันนะครับในภาคห้าก็จะมี กองทัพภาคที่สามโดยท่านแม่ทัพภาคสามนะครับส่วนกองบัญชาการภาคห้าก็มีท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้า แล้วก็มีหน่วยงานป่าไม้ฝ่ายปกครองในพื้นที่นะครับเราดำเนินการมาโดยตลอดนะครับ ทั้งเรื่องสี่เรื่องนะครับเรื่องการบุกรุก เรื่องการตัดไม้ นะครับแล้วก็เรื่องสัตว์ป่าแล้วก็เกี่ยวกับ สิ่งสภาพแวดล้อมนะครับมีสี่เรื่อง
ค่ะและทั้งหมดนี้ก็คือประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะกลับมาพบกับรายการสรุปข่าวประจำสัปดาห์ได้ใหม่ในวันอาทิตย์หน้าค่ะพรุ่งนี้นะคะอย่าลืมติดตามข่าวสารประจำวันในข่าวท้องถิ่นในเวลา หกโมงเย็นกันต่อนะคะทาง LC Cable ที วี ช่องเก้าแห่งนี้ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ